ดาบสีดำยาวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแถมเป็นดาบของนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกอีกด้วยวันนี้ใน Blox Fruits ฮะต่อจาก part ที่แล้วกันที่สมัยประมาณหกเดือนที่แล้วครับผมผมจะแต่งตัวเป็นมีฮอกฮะใช้ดาบโยรุ V สอง นะครับฟาร์มเวลเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย กันนะฮะมาดูกันว่ามันจะลำบากขนาดไหนกันเชียวนะครับเหมือนเดิมนะฮะไอ้ดีนี้ผมแจกนะครับแล้วก็แจกโยรุนะครับถาวรด้วยอีกห้ารางวัลนะครับเพียงตอบถามว่าถ้าคุณได้ครอบครองดาบโยรุเนี่ยนะครับมึงจะเอาไปโจมตีใส่ใครเป็นคนแรกนะครับใครตอบปั่นสุดก็เอาไปเลยนะฮะสำหรับดาบโยรุนะครับเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะฮะเพิ่งหายไข้มานะครับยังเจ็บคออยู่เลยแต่ว่ากูอยากทำคลิปแล้วไม่ไหวแล้วนะครับพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยกูจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ช่วงนี้แหละฝนก็ตกบ่อยเหลือเกินนะครับกูก็ไปเล่นน้ำฝนมานะฮะเลยไข้แดกแหวกนรกนะครับอดทำคลิปไป สามสี่ วันเลยขออภัยน้องๆกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาแล้วยาวๆครับผมแน่นอนครับผมเข้า map Anime Design ก่อนนะฮะเราจะไปแต่งตัวเป็นมีฮอกกันก่อนเลยยะ map สำหรับคนชอบคอสเพย์ฮะเออใครชอบแบบแต่งตัวอนิเมะก็แบบนี้ได้เลยครับผมลิงก์ map อยู่ด้านล่างฮะเราก็เดินไปเลยนะครับหรือใครที่ขี้เกียจเดินก็สามารถกด warp ได้เลยฮะเราจะ warp ไปที่โซนวันพีชนะครับเพื่อจะแต่งตัวเป็นจูราคิวมีฮอกนะฮะ หาก่อนพอดีว่าตัวละครโซนนี้มันเยอะเหลือเกินครับผมเนี่ยใครชอบตัวไหนก็มาจัดตัวนั้นได้เลยนะครับไหนแล้วว่ามีฮอกกูเจอแล้วครับผมนี่เลยนะมีฮอกพาสามดาบนะครับมีทั้งหมดสี่เล่มนะดาบโยรุนะครับสามารถกด E กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้นะครับหรือใครที่ไม่อยากทดลองและกูอยากซื้อเลยก็กดซื้อได้เลยครับผมของด้วยที่ที่ซื้อภายในแบบนี้นะเอาไปเล่นแบบอื่นได้เลยทันทีนะจ๊ะสะดวกสบายไม่ต้องมานั่งหาของเองนะครับแบบเราหามาให้แล้วเด้อเท่านี้นะครับเราก็แต่งเป็นมีฮอกมาเล่น map Blox Fruits ได้แล้วนะฮะโอเคนะครับก่อนอื่นเลยฮะตอนนี้เลเวลเจ็ดร้อยนะครับกูไม่ได้เล่นไอดีนี้มานานนะฮะเออขอดูก่อน skill เป็นไงอ๋อนี่คือ V หนึ่งอยู่เลยเออแล้วเราไปทำ V สองก่อนนะผู้ชมครับแล้วเรือกูก็ไม่มีเฮ้ยกูไม่ได้ซื้อ game pass เรือเลยเนี่ยเฮ้ยอะไรกันวะไอดีนี้กูงงไปหมดละและลุงขายผลเนี่ยเขาขายผลนี่อยู่พอดีเลยฮะผลสโมกกือนะครับก็เอาซื้อตั้งไว้หน่อยละกันนะครับเออเราไม่เป็นโลเกียไง <laughs> เขาฝันไม่เข้าแล้วก็อย่าลืมครับผมซื้อเรือด้วยเออเราก็ขี่เรือมาที่เกาะกลางเลยครับผมนะแล้วก็มาที่บ้านหลังนี้นะฮะมาคุยกับไอ้หนุ่มผมยาวไม่ใช่หนุ่มตัวนี้นะครับนะมันก็จะให้ quest เรานะครับนะไปทำโยรู V สอง นั่นเองนะครับอะไรเองกูกินวะเลเวลสามร้อยห้าสิบนะสามารถทำได้เลยนะครับจากนั้นเราก็นั่งเรือมาที่เกาะหิมะครับท่านผู้ชมครับนะมาหาไอ้กรงหมานะครับไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรบ้านหมานะฮะอยู่ไหนวะเนี่ยและกูไม่มีที่เออ warp ด้วยเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยไอ้ดีนี้มันแปลกๆนะเนี่ยกูว่า warp ไปครับผมแล้วเราก็คุยกับไอ้บ้านหมานี่เลยฮะมันจะขอกูเก้าสิบเจ็ด Robux มึงคิดว่ากูมีเงินขนาดนั้นเลยเลยเหรอไอ้เวนะกูถามจริงคุยเสร็จแล้วก็เสด็จมาข้างตรงนี้ครับผมใช้ดาบโยรุเราฟันแล้วก็ไปเอาจดหมายรักนะครับจากใครก็ไม่รู้นะฮะหนึ่งอันนะครับเราต้องหาทั้งหมดเกียร์นะน่าจะสองอันสามอันเนี่ยแหละประมาณนั้นจากนั้นมุ่งหน้าขึ้นมาบนสกายเปียครับผมนะเอาดาบโยรุของเราฟันบ้านหลังนี้เลยครับผมก็จะมีจดหมายรักอันที่สองของเรานะฮะเก็บมันเลยต่อไปขี่เรือมาที่หลังมารีนฟอร์สนะท่านผู้ชมครับมันจะมีสถานที่ลับอยู่ฮะเป็นจดหมายอันสุดท้ายของเราครับผมอันที่สามฮะเราก็ฟันเข้าไปนะครับโอ้โห Love love เลย love you love you กูก็อาละเวงนะครับมั่วนิ่มอยู่ในนี้อยู่ประมาณแปดวันนะท่านผู้ชมครับกว่าจะหาจดหมายรักเจอฮะจดหมายปลีอะไรทำไมมันหายากขนาดนั้นว่ากูถามจริงนะโอเคเจอละจากนั้นก็มุ่งหน้ากลับมาหาไอ้ตุ๊กแกนี่อีกรอบนึงท่านผู้ชมครับแล้วเราก็คุยกับมันฮะเท่านี้ดาบโยรุของเราก็จะกลายเป็น V สอง ทันทีครับผมนะง่ายนิดเดียวเลยแล้วก็ไอ้ตัวนี้คืออะไรวะอ๋อที่เปลี่ยนฮาคิไหนขอดูดิว่าดาบโยรุของเรานะครับนี่ครับผมสามารถชาร์จได้ด้วยนะฮะแล้วก็แรงขึ้นนะครับแล้วก็โอ้โหขึ้นไม่โคตรโหดกระโดดยิงโอ้โหนี่ไม่ไม่คิดเลยถ้ามีสามเล่มมันตึงขนาดไหนก็เชียววะเข้าสู่โลกที่สองก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับผมเรานี่เลยดาบเราไถเลยบอกอยู่แล้วนะครับว่าดาบนี่โคตรแรงกูบอกแล้วมึงดูดิฟันสองสามทีมอนตายเลยนะครับแล้ว skill กูก็โคตรแรงเออเจ็บคอออนไลน์เลยกูตอนนี้ <laughs> ฟันไปดินี่ขนาดมอนตัวแรกฟันง่ายขนาดนี้ตัวต่อไปก็บอกว่าเละเป็นขี้แหละกูบอกเลยต่อไปเลเวลเจ็ดร้อยยี่สิบห้าครับผมท่านผู้ชมครับมาหวดกับวัยรุ่นขอทานออนไลน์กันต่อเลยฮะกูละจะบ้าตายกับพวกนี้นะครับโอ้โหสบายสื่อบือสะดือบูโอ้ยมีวัยรุ่นผลพาด้วยท่านผู้ชมโอ้ยมันหวดหวดระวังหน่อยพี่เดี๋ยวมันโดนกูนะดาบมันนี่ไม่ใช่โยรู้ด้วยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เวร <laughs> แล้วก็สับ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 ยับยับไปนะท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวตายโหหมดเลยฮะโอ้ยสบายสบายดาบเทพทูนี่มันเทพทูจริงๆฮะถ้ามันอยากจะคิดเลยนะมันทำขาวดาวนี่มันจะแรงขึ้นใช่ไหมเนี่ยใครมาทิ้งผลอะไรเกินๆแต่นี้เนี่ยไม่รู้กูเก็บก่อนแล้วกันนะครับสุ่มผลกับไอ้หนุ่มนี้หน่อยแล้วกันนะฮะป้างเข้าไปโอ้ยผลน้ำแข็งโอเคเก็บไว้เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบได้เวลาสู้กับบอส diamond นะท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าใครจะ diamond นะฮะเดี๋ยวกูเนี่ยจะขึ้น rank diamond ให้มึงดูเอ้ยคนละ diamond กันแล้วกูว่า <laughs> ไอ้ตัวนี้นะฮะวัยรุ่นพาไม้นะจริงๆนะถ้าตัวจริงของมันมันต้องพาไมโครโฟนเนี่ยท่านผู้ชมครับเอามาร้องเพลงแต่ในนี้พาแต่ดาบโง่ๆแล้วกูก็หัวเลยละกันนะครับล็อกเล็กมาเล็กนะซอยตุ้มกูตายครับบอกเว้ยกูตายได้ไงวะดาบโคตรเทพแต่คนเล่นโคตรกากเลยครับท่านผู้ชมครับหมายถึงกูเองนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเราฆ่ามันได้เลเวลแปดร้อยห้าสิบมาสุ่มผลกันต่อท่านผู้ชมครับโอ้โหโคตรเกลือโคตรอันตรายนะครับเก็บไว้เลยก็ไอเวนนะครับมารับนี่ครับผมกับไอ้งอนไก่ฮะทำ quest นะครับเลเวลแปดร้อยห้าสิบฮะฆ่าวัยรุ่นห้าสิบตัวครับผมนะวัยรุ่นเด็กแว้นปิดปิดปิดพวกมึงโดนจับแล้วไอเวนมากูจะจับพวกมึงหมดเลยห้าสิบตัวไอพวกเด็กแว้นเนี่ยมาอยู่ <laughs> มั่วสุมอะไรพวกนี้ติดยาหรือเปล่าวะเออเล่นยาหรือเปล่าไหนขอตรวจเยี่ยวหน่อยเด้ได้หวดเลยครับผมนะจับตรวจเยี่ยวหมดเลยเอาและตอนนี้นะครับผมก็ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีนะครับตอนนี้จับเด็กแว้นได้ครบห้าสิบตัวแล้วครับผมเลยไม่รอแล้วขึ้นรัวๆเลยนะครับต่อไปก็ไปสู้กับเบลามี่กันต่อครับผมหัวหน้าขายยาเลยตัวนี้นะครับแต่ระหว่างที่ตำรวจมีฮอกคนนี้กำลังเดินทางก็ไม่รู้โดนเปรตอะไรนะครับผมนะด้านหลังนะฮะเออโดนอัสตุสตายเลยครับผม <laughs> ตุสบานเลยครับผมเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรครับผมเราเดินทางมาใหม่ได้แล้วเราก็เจอกับหัวหน้าขายานะครับนี่ครับผมนะเห็นไหมแดกยาจนหัวโล้นแล้วนะครับสมัยก่อนนี่ยังมีอยู่นะเออยังมีทรงผมอยู่นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับผม <laughs> บอกเลยกินยาเยอะนะครับหัวโล้นอย่างเงี้ยเออเรียบร้อยตายจากนั้นเราก็ไปช่วยคนติดคุกติดตารางกันนะท่านผู้ชมนะเราเป็นพลเมืองดีกันหน่อยแล้วกันแต่ว่ากูจำรหัสไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชมครับนะมัวเนี่ยมัวแล้วกันนะครับจนกูก็ปลดล็อกได้เออ <laughs> แม่งเอ้ยเล่นกี่รอบกูก็จำรหัสไม่ได้สักทีนะฮะเออรหัสมันยากเหลือเกินด้วยอานิสงส์ของดาบโยรุฮะทำให้เรานั้นฟาร์มเร็วโคตรๆเลยครับผมนะตอนนี้เลเวลเก้าร้อยยี่สิบสองกันแล้วท่านผู้ชมครับมาสู้กับพลเรือเอกนะครับหัวโล้นออนไลน์นะฮะพวกนี้นะครับเฮ้ยดูดยามาหรือเปล่าเนี่ยหัวโล้นอย่างนี้นะ สำนักเดียวกันเลยนะกูว่าฟาร์มจนถึงเลเวลเก้าร้อยยี่สิบสี่ครับผมตอนนี้เราก็สู้กับนี่แหละฮะวัยรุ่นสามดาบตึงๆนะครับไอ้พวกนี้ยังมีผมอยู่เออต้องเป็นพลเมืองอย่างนี้นะครับห้ามดูดยานะครับ <laughs> จำไว้น้องๆนะใครดูดยาแล้วหัวล้นทุกคนเลยบอกเลย <laughs> เออดูจากวัยรุ่น Blox Fruits เป็นตัวอย่างแล้วกันนะโอเคแล้วก็จัดการพวกนี้ไปเรื่อยๆเลยครับผมนะสับเข้าไปยับยับสับเข้าไปยับยับโอ้โหโคตรแรงเลยนะแม่งมึงสามดาบจริงมั้ยเนี่ยยายกูมีสามดาบโยรู้นะเดี๋ยวกูจะขอแอดมินนะครับไปโทรหาแอดมินอินดาเลยว่าพี่ขอสามดาบมาเล่นหน่อยนะครับอย่าก็มาให้กูไอเวนและตอนนี้ก็ถึงเวลาสู้กับบอสนะครับกาวิตีแล้วไอ้ตัวนี้นะครับดูดยาจนลอยได้นะครับเสกหินเสกอะไรได้ด้วยนะครับน่านะเรียบร้อยครับผมมันฆ่ากูตายเลยไม่น่าไป <laughs> หยอกย้อพญายมมันเลยแต่ด้วยดาบที่แรงกับ skill play ที่โคตรกากนะครับก็ทำให้กูนั้นสามารถผ่านพ้นที่นี่มาได้ครับผมนะ ด้วยวิชาล็อกเล็กครับผมแล้วก็ปาดหนองออนไลน์ทีเดียวตายผมก็คงไปเลยเลเวลเก้าร้อยสามสิบนะครับตอนนี้เราก็สู้กับซอมบี้เลยครับผมดาบของกูนั้นก็บอกได้คำเดียวนะฮะว่ามัน <laughs> เปิดพวกพาพวกมึงลงหลุมไปรอบที่สามได้เลยนะครับแต่ตอนนี้มันพากูลงหลุมแทนแล้วกูตายแล้วเหล่านะครับอะไรวะเนี่ยเอ้ย เออกูจะตายบ่อยอะไรขนาดนั้นเนี่ยเออกูอยากอัพแบบดาบให้มันตันก่อนไงเออมันจะได้เจ๋งต่อไปสู้กับแวมไพร์ฮะมาพวกมึงอยู่ในถ้ำนะครับนี่ตูดดำหมดแล้วเอ้ยเกี่ยวอะไรกับตูดไม่เกี่ยวกันเลยนะครับกูฟันเอ้าโอ้ยนะมันเล่นตูดกูตายเลย ไอเวนเอาใหม่เอาใหม่นะครับตอนนี้ขาดอีกแค่ไม่กี่ตัวนะครับเราจะเข้าไปสับเหยื่อมันปังเข้าไปแล้วก็ทุบเนี่ยนี่พวกเข้าไปนะครับตายอีกตัวหนึ่งพี่มาได้ป่าตายเลเวลพันห้าพี่ว่าไงเออไม่ใช่หนึ่งพันห้าสิบครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาที่เกาะหิมะฮะบอกได้คำเดียวว่าดาบตอนนี้โคตรแรงนะครับ mastery ของเราสี่ร้อยสี่สิบสองกันแล้ว แรงโคตรๆมึงดูดิฟันทีขี้หลุดกันเลยทีเดียวนะต่อไปครับผมเราจะข้ามอีกฟากหนึ่งสาวอ่ะเนี่ยลวดเพลียดนะฮะมาถึงแล้วก็สับนะครับแล้วก็สาด skill ไปนะครับบอกได้เลยคำเดียวว่าแม่งโคตรใหญ่โคตรแรงนะฮะ <laughs> skill แม่งโหดเกินนะนี่กูฟันธรรมดาแม่งก็โคตรแรงแล้วเนี่ยยัด skill ทีหนึ่งหายเลยนะครับเอออาจจะฟันเกาะทิ้งได้เลยนะเนี่ยถ้าแบบมี วี สาม ในอนาคตเดี๋ยวว่ามึงว่าไหม <laughs> ฟันก่อนทิ้งได้เลยนะครับโอ้โหน่าจะโหดเกินไปนะอย่างนั้นอะโอเคแป๊บเดียวครับผมแล้วก็จบ quest นี้ได้แบบสบายๆแล้วครับผมนี่ฮะด้วย skill ปาดของเราเรียบร้อยยังคงไม่จบกับเมืองหิมะครับผมสู้กับวัยรุ่นเอสกิโมกันต่อเลยฮะตอนนี้พาท่อแป๊บอัคคี มึงคิดได้ไงว่าเอาท่อแป๊บมาหวดกับดาบโยรุไอ้น้องคิดผิดคิดใหม่เด้อนะครับตอนนี้ก็เลเวลหนึ่งหนึ่งสี่เก้าแล้วสู้กับวัยรุ่นใช้ผลน้ำแข็งกันหน่อยละกันนะครับแต่ยังไม่ทันได้ใช้นะฮะเออกูฟันตายซะแล้วนะครับยังไม่รู้สึกเลยไงเออดาบนี่รุนแรงไงเออแบบชั่วพริบตาเดียวอะไรเงี้ยนะครับเออแบบแป๊บเดียวคอหลุดแล้วนะ <laughs> เออไม่กลัวเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กูก็พูดเวอร์เกินนะมึงดูดิเออฟันแป๊บเดียวตายเลย ตายนะครับบอกได้ครับเดียวฮะแรงจัดนะครับเรียบร้อยครับผมได้เวลาสู้กับวัยรุ่นสโมกเกอร์ไอ้สโมกเกอร์หน้าหินกูมาแล้วไอ้น้องมาถึงแล้วก็ปาดหนองออนไลน์นะครับนะเป็นการทักทายไปก่อนหนึ่งทีแป๊บเดียวเลือดเหลืองกันเลยทีเดียวนะฮะกูบอกเลยล็อกแรกไปสองสามทีแล้วก็ปาด skill อีกทีนะฮะแล้วก็มันฟันกูตายครับผมใช่แล้ว ทำไมมันจบอย่างนี้ทุกทีเลยวะจบที่บอสฟันกูตายทุกทีเลยกูเลยจะกืนต่อไปก็สู้กับวัยรุ่นเลโก้นินจาโกครับท่านผู้ชมครับจริงๆตัวนี้เราสามารถแต่งไปเล่นใน map อื่นได้ด้วยนะเดี๋ยวไว้จะเอาแบบโซนเลโก้เข้ามาใน map อนิเมะดีไซน์ละกันนะเพื่อใครอยากแต่งเป็นวัยรุ่นเลโก้ไงเออเดี๋ยวจัดให้นะครับโอเคต่อไปนะครับตอนนี้ใกล้จะเลเวล หนึ่งพันสองร้อย กันแล้วฮะรับ quest สู้กับวัยรุ่นโจรสลัดลาวากันก่อนละกันนะครับเออจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบพวกนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากละฮะเออมอนมันเกิดช้าซะด้วยนะครับไกลก็ไกลแล้วยังจะเกิดช้าอีกมึงดูดาบกูเนี่ยมันร้อนแรงอย่าง fire ไอ้น้องเออดาบตัดคออสูรรู้จักหรือเปล่าเนี่ยดาบเนี่ยดาบโยรุ <laughs> ข้ามมาที่เลเวล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กันนะฮะได้เวลามาที่เกาะน้ำแข็งอีกแล้วนะครับโอ้โหโลกสองนี่มีแต่เกาะน้ำแข็งนะครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม นะ <laughs> ครับแล้วก็ไล่ฟันเลยครับผมมอนพวกนี้นะฮะกระจอกแท้นะครับแล้วก็มีวัยรุ่นนะครับยืนนะ เอ เอฟ เค อยู่ด้วยนะครับผลพาพาดาบโยรุซะด้วยนะอิจฉาเหลือเกินนะครับอยากได้จังเลยและเราก็ end quest นี้ได้แบบสบายสบายสไตล์มาลูกกูและก็เป็นอีกครั้งที่เราจะมาสู้กับคู่ซันนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ปาดไปเลยครับผมนะครั้งก่อนเนี่ยเราใช้โยรุ วี หนึ่ง ไงแต่ครั้งนี้กู วี สอง และไอ้น้องแรงกว่าเดิมสิบเท่าแต่มันแช่แข็งกูเกือบตายนะกูก็ลองแรงมาก่อนแล้วก็หัวจับไปแน่นะครับแล้วก็ปาดหนองออนไลน์ไปแป๊บเดียวดูโอ้โหพี่แกลากหัวผมได้กูก็ไม่สนใจฮะเลือดเลือดส้มแล้วเลือดส้มแล้วเลือดจะแดงแล้วพี่นะครับรอ skill ผมหน่อยนะครับ skill X แล้วก็ปาดหนองออนไลน์ไปหนึ่งทีครับผมรอ skill ผมอีกหนึ่งทีแล้วก็ปาดตายไปเลยครับผม let's go มากันแบบเร็วๆเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปฮะมาถึงกับผมบอสตัวสุดท้ายของโลกนี้กันแล้วนะผู้ชมครับแต่บอสไม่เกิดงั้นกูขอเสกหน่อยละกันแต่พอเกิดแล้วก็ห้าวนักกูก็จัดเลยละกันนะท่านผู้ชมครับโอ้โหโคตรถึกโคตรอันตรายฮะดาบฟันแทบไม่เข้าเลยนี่ขนาดอัพตันแล้วเนี่ยแต่ mastery ยังไม่ตันครับผมขาดอีกแค่ไม่กี่ mastery นะครับแล้วก็สับไปเลยโอ้โหพวกปลาปลาเปี้ยชุลาปลาเปี้ยเข้าไปครับผมโอ้โหไม่ได้แดกเลยว่ะเฮ้ยพี่ก็เกินไปนะบางทีแล้วก็สับสับไปไม่โดนอีกนะล็อกแรกไปก่อนนะผมแล้วก็ปาดหนองออนไลน์ครับผมชาร์จเต็มที่เต็มพิกัดนะครับสามร้อยแรงม้าโอ้โห ยังไม่ตายเหรอพี่ขออีกทีนึงใกล้แล้วหุจลาปะเปียตายครับผมเรียบร้อยเลเวล หนึ่งพันห้าร้อยเลยจ้า จากนั้นเราก็มาสู้กับนี่เลยครับผมนะวัยรุ่นโดฟามิงโก้แท้ครับผมนะโอ้โหนี่ของแท้นะตอนโลกหนึ่งนี่ของเถื่อนเด้อนะครับแต่ก็ไม่ได้ขนามือกูหรอกฮะกูรู้ trick มึงมาหมดแล้วนะครับทำอะไรกูไม่ได้หรอกแป๊บเดียวตายต่อไปไปสู้กับบอสอินด้ากันนะเข้ามานะครับแล้วก็จัดเลยละกันครับผมเจอแล้วบอสอินวานะครับมาโยรุเวทะโยรุครับผมใครจะตึงกว่ากันนะครับโยรุมึงกับโยรุกูใครจะตึงเอ้ยของกูดีกว่าครับไอ้น้องโอเคฮะก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับจบ อี พี สองของดาบโยรุไปแล้วนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า อี พี สามเนี่ยผมจะทำขาวดำหรือว่าเราไปเล่นดาบโยรุเล็กกันดีนะก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับเออผมว่าจะแต่งตัวเป็น ไอ พี อินด้านี่แหละนะฮะไปใช้ดาบโยรุสีดำนะครับฟาร์มเวล หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กันนะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะฮะ เพียงเท่านี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่โลกที่สามได้แล้วสำหรับมีฮอกของเรานะครับโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าฟาร์มโคตรง่ายเลยนะฮะอย่างว่านะครับผมดาบเติมมันก็ต้องฟาร์มง่ายอยู่แล้วนะฮะโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ดาบโยรุฟรีถาวรนะครับมีห้ารางวัลตอบคำถามกันด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขออภัยกันด้วยนะครับที่หายไปนานนะครับจริงๆก็อยากจะให้มันหายดีกว่านี้แต่ว่าไม่ไหวแล้วนะครับอยากทำคลิปนะโอเคกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป